สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับบ่าวน้อยวันนี้มาเปิดคลิปในรถ วันนี้มาทะแขกมาหลอก แขกมากับแม่ มากับคุณแม่สบายดีกล้องไหมแม่
สบายดี พี่น้องทั่วประเทศ
มาหลอกทะแขกพี่น้องเอ้ยน้ำมันก็ อึด
ใส่ใส่มีกำหนด
ไปใส่น้ำมันก็เจ้าก็ให้ใส่แต่แสนเดียวได้ กำหนด เอาที่ใส่จักสองแสน
หนองบกก็ใส่หาสิบมาพี่ใส่แสนหนึ่ง
แม่ใส่อยู่หนองบกก็แต่หาสิบหนองบกอะ อยู่แต่แขกมันให้แสนหนึ่ง
ใส่ไว้ใส่หลายหลายครั้ง
บันยากาดทะแขกเนาะ ตอนนี้กำลังลงโนนรับสองฮอดวงเวียน เอ็ดสร้างเริ่มขาดปั๊มแล้วพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ แต่เก่าก็ส่วนขาด เอ๊ะบรรยากาศปั๊มข้างทางรถกำลังต่อสายกัน ใส่น้ำมัน
รอคิว
รอคิว
ใส่น้ำมันรอคิว
แต่ละปั๊มเลย รถเต็มรอคิว สบายดีทุกคนอันนี้แม่นบรรยากาศ หน้าวัดหน้าโบเนาะ พญานาค บ่าวน้อยมาตอน ตอนตอนบ่ายเนาะบ่ายสามมันแดดแดดยังแดดอยู่ ถ่ายทุกคนเบิ่งนี่มัน พญานาค วัดนาโบเนาะนี่เนาะ พญานาควัดนาโบ แคบของ อันนี้เป็นทางหางเนาะ น้ำก็เริ่มบกแล้วเนาะ <coughs> ส่วนภาคนั่นเป็นเมืองไทยฝั่งน่ะเป็น นครพนมเนาะ ได้ยินข่าวกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดบวงสรวงพญานาคในภาคนั้น อยู่นครพนมเนาะ ท่วมที่สิบเก้านี่แหละ ฝั่งนั้นเนาะเป็นประเทศไทย ฝั่งนี้ล่ะประเทศลาว ท่าแขกเนาะวัดนาโบ เดี๋ยวทางขึ้น บันไดอ๋องามหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะนี่เป็นวัดนาโบ ในท่าน้ำ ฝั่งนั้นเป็นประเทศไทยนะฝั่งนั้นเนาะ นครพนมฝั่งนะ ประเทศไทย พญานาคโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ยสองโตเนาะ บรรยากาศร้อนหลาย บ่าวน้อยมากับแม่เด้ แม่บ่ลงไปเพิ่นร้อน อันนี้เป็นบันยากาดแคมป์ของท่าแขกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เป็นเขียวกัน ลืมไป
เออ วันอาทิตย์นี่เด้เนาะวันอาทิตย์นี่เพิ่นสิบวงสรวงพญานาคภาคนะ นครพนม จะอยู่หว่างใดท่าเขาเจ้าเฮ็ด
อยู่ในกระโตธาตุพนม
นครพนม บันยากาดทางแคมป์ของเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ท่าแขก
เย็นหูเย็นตาพี่น้องเอ้ย ไฟตัวนี้ย้อนเข้ามาเลย
เซเว่นแถวนี้มีบ่ เรียนเรียน คิวกันซื้อน้ำปั่นก่อน คนกำลังเริ่มหลั่งมาเนาะแคมป์ของตอนแรกยามเย็น แลงวันศุกร์เนี่ยมื้อนี้ก็มีคนอยู่
ไปเซเว่นก็ได้เห็นลูกค้าค่ะ
แพก็จะได้นะแพร้านอาหารนั่นนี่นะ สบาย แพร้านอาหารสบาย ต้นตาลพี่น้อง วันนี้บ่าวน้อยพามาเลาะทะแขกพี่น้องเอ้ย มากับแม่สองคน อ่าสำหรับวิดีโอนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามเนี่ย บ๊ายบาย